สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ด้วยนะฮะวันนี้นดุจจะมาพูดถึงจุดอ่อนจุดเดียวเลยนะฮะของ Doogee dg800 ที่นดุจหาเจอนะฮะก็คือตัว touch screen เพี้ยนนั่นเองนะฮะ สังเกตไหมฮะว่าเมื่อเราแตะจุดที่1ไปเนี่ยหรือแตะคนละจุดเนี่ยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะทุกอย่างก็จะวิ่งตามนิ้วนี่แหละ แต่พอแตะ1แตะ2ปุ๊บ touch screen จะวิ่งตรงกลางฮะ อย่างงี้ฮะ แบบนี้จะส่งผลเฉพาะตอนพิมพ์นะฮะถ้าตอนเล่นเกมก็จะไม่มีปัญหาอะไรสังเกตว่ามันจะ ไม่เพี้ยนเห็นไหมฮะถ้าตอนเล่นเกมนะฮะ ส่วนใหญ่จะใช้2จุดกันนะฮะตัวนี้จะทัชได้แค่2จุดนะฮะสำหรับตัวนี้ได้แค่2จุด นะฮะ ก็เป็นปัญหาทัชสกรีนเพี้ยนนั่นแหละฮะนดุก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เป็นอย่างนั้นเพียงแต่ว่าส่งผลยังไงต่อการพิมพ์สมมุติว่านดุพิมพ์เร็วขึ้นแล้วกันนะฮะต้องขออนุญาตเอียงเครื่องนึงเพราะพิมพ์ยากฮะไม่งั้นจะยิ่งเพี้ยนเข้าไปใหญ่ฮะ คือมนุษย์ปกติเวลาพิมพ์ต้องเอียงใช่ไหมฮะนดุก็ต้องเอียงตามอาจจะพิมพ์คำว่าทดสอบการพิมพ์แบบเร็วๆให้นะ1 2 3นี่ฮะจะเห็นว่าอาจจะมีพิมพ์ผิดนะฮะ ดังนั้นวิธีแก้ฮะก็คือนดุจะต้องพิมพ์ให้ช้าลงฮะ จบฮะ ก็จะได้ความทดสอบการพิมพ์ฮะเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เนี่ยฮะก็จะเห็นว่า พิมพ์ได้ปกติเลยนะฮะเพียงแต่ว่าคุณจะอย่า speed มากนักนะฮะเท่านั้นเองนะฮะนั่นก็คือวิธีแก้ของเจ้าตัวนี้นั่นเองนะฮะเป็นยังไงบ้างฮะกับการ ทดสอบเรื่องทัชสกรีนฮะคุณก็จะเห็นแล้วว่าเพี้ยนตอนพิมพ์เร็วๆเท่านั้นเองนะฮะนอกนั้นก็ใช้งานได้ปกติฮะไม่มีแบบกดปุ่มนี้ไปโดนปุ่มโน้นแน่ๆสมมติคุณอยากจะเข้าแอปนี้ไปเด้งเข้าแอปนู้นอย่างนี้ไม่มีแน่นอนนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าทัชสกรีนมันตรงจุดแล้วนะฮะสมมติถ้าดูอยากกดตรงนี้มันก็ตรงเห็นไหมกดตรงนี้มันก็ตรงกดตรงนี้มันก็ตรงกดตรงนี้มันก็ตรงถ้าเกิดมันตรงแบบเนี้ย โอกาสที่คุณจะเข้าแอปภาพมันก็คือไม่มีนะฮะ เป็นตอนเดียวแหละตอนพิมพ์รัวๆเนี่ยนะฮะ เนี่ยถ้าพิมพ์ทีละจุดเนี่ยฮะจะเห็นว่ามันดีดตามนิ้วตลอดนะฮะถ้าพิมพ์ทีละจุดแต่ถ้าคุณกดรัวๆแบบพร้อมกันอ่ะบางคนรัวจัดเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีทัชสกรีนบางอย่างวิ่งตรงกลางบ้างนะฮะก็เอาเป็นว่าเวลาพิมพ์ก็อย่าเร็วมากละกันช้าๆหน่อยนะฮะแล้วก็นี่เป็น ROM ตัวใหม่นะฮะของคุณเบสล็อกเกอร์นะฮะก็ กล้องเกลื่องอะไรก็ถือว่าดีด้วยเย่ฮัลโหลนะฮะ กล้องหน้าถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น back camera นะฮะ นี่ฮะทัชสกรีนนะฮะล็อกช้าหน่อยแต่แม่นขึ้นนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างชัดเจนนะฮะถ่ายรูปจึงนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะก็ลองไปใช้กันดูแล้วกันนะฮะสำหรับตัวของ Doogee dg800 ใครมีปัญหาการ ใช้งานอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ที่ StepGeek นะจ๊ะสวัสดีจ้า